โอ้ย งั้นก็สวัสดีครับ วันนี้ วันนี้อยู่กับเกมไหมครับนี่ วันนี้ผมจะมา ทำไมก็ไม่รู้ จะมาพา ทุกท่านมาชมบ้านกันครับ เออ ผมสร้างเอาไว้นะครับ แต่ผมยังทำไม่เสร็จ เพราะว่าเนี่ย ตันตะแดน นี่วู้ฮู้แต่ก็ จะตกหลุมรักนิดนึง งั้นก็จะมาทำตรงนี้ฮะ คือตรงเนี้ยลานตรงเนี้ยต้องเป็นประตูมิติ นะครับ มาลุย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด วิ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด พอแล้วมั้งครับ แล้วก็ เอาเลย หนึ่งสองหนึ่งสองสามอู้หูย เสียง เสียงอะ โอ้ยมึงจะมาอะไรนักหนาวเนี่ย เฮีย ไปกันดีกว่าครับ ก็สร้างแค่นี้ก็พอแล้วนะครับอ๋อลืมไปครับ นี่ ต้องสร้างอันนี้ด้วย ตืดดืดตืด รู้จักกันเปล่านี่ รู้จักกันไหม คงรู้จักใช่ไหมครับ ถ้าใครไม่รู้จักก็ทำตามได้นะครับ แต่ต้องเป็นเวอร์ชั่นแบบเยอะๆหน่อยนะครับ ผมสร้างแค่นี้ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้มั้ง เออโอเคโอเค ได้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  ลุยไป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  สีทองตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันเอาเลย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  ลุยโลดเอา อาจึง ฉันวางอะไรผิดไป อุ๊ยวะ ขึ้นไปละ เพลง ทำผิด ทำผิดสูตรอีก แล้วก็วางนี้ พ่อมึงตาย มึงไปได้ยัง มึงจะไปได้ไหม อืม เครื่องเหล็ก ชีวิตมันเศร้า อ้าว ไม่ปล่อยแสงแก ปล่อยสิ ไม่เอาเนาะ อืม ได้ละ เนี่ยครับ คุณควาย เอาอะไรดี งั้นเลือก ความเร็วแล้วกัน เดี๋ยวเอาทองก่อน แร่ทอง แร่ทอง ต้องเอาเพชร มาหมดเลย เข้าใจละ อืม อืม พอใจยัง อ่ะ มาดูกัน ปึ๊บ หนึ่ง พอ บรู บู วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว สปีด เบะ อ้อ สปีด ใครจะมาใช้ก็มาใช้นะครับ โอเค เสร็จละ ก็ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรดีนะ มาดูกันว่ามันจะมีอะไรกันครับ เราก็จะมาดูกันว่านี่มันมีอะไรบ้าง ก็ไม่ มันเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มขึ้นมาแล้วอะ เฮ้ย มันก็ไม่ค่อยมีอะไร ก็ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะทำอะไร เอิ่ม เหงื่อตก ร้อนจัด ไม่ได้เปิดแอร์ เอิ่ม ทำไงดี ไม่มีอะไรจะทำแล้วอะ ทำไงดีอะ โอ้ จำได้นี่ เห็นเขาบอก เห็นเขาบอกว่าถ้าเอาดาบมาสองดาบ ดาบอันนี้ใช่ไหม แล้วก็ทำอย่างเงี้ย ขออนุญาตนะครับ เนี่ย ก็ทำเงี้ย จะได้มาอย่างงี้ เสร็จแล้วปุ๊บก็เอาอีกอันหนึ่งมา ก็อีก แล้วก็วางเนี่ย อันนี้ขึ้นมา โอ้โห มาไหนดูมาดูกัน ตึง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  จะเดินเร็วก็เดินเร็ว พอเถอะไปเอาออกก่อน ทำไงเนี่ย พ่อมึง สัตว์เอ้ย อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นดาบยาวอ่ะ เดี๋ยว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  เอ้า มันเป็นดาบปกติ โอ้โห โอ้โห แรงจัด มา ลองเกะบ้าง โอ้ เกะตีอย่างเดียวก็ตายละ มานี่ มุก โอ้ย แรงอ่ะ โคตรแรง วิอะไรอ่ะ What is this? มันคือแร่ใช่ไหม นี่อะไร ไข่อะไรไม่เคยเห็นวิ ตัวอะไรอ่ะไม่อะ ปลากระเป้าเหรอ ไม่นะ ดาบของฉัน สิ้นสุดลงไปละ เพราะฉะนั้นเราต้องไปปราบมัน ไอ้อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉัน ไปปราบมัน เราต้องไปปราบมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ พร้อม พร้อมละ สู้รบ ไปไหนไปไหนแล้ว ตรงนั้น จะไปซาตานี่เหรอวะ อืมฮึ ตีไม่เข้าด้วย อืมอืม มา มาเลย มา มา มึงตาย มาดิ มึงตาย เฮ้อ ฟองเอง ตัวถัดไป พร้อม อะไรเนี่ย จะบอกว่า นั่นไงตัวเล็กจริงๆด้วย มานี่ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวนี้ ถ้าเราเอามัน ลองไปปล่อยในน้ำได้ไหม อยากจะรู้ถ้าเราเอาไปปล่อยในน้ำ งั้นก็พอแค่นี้กันนะครับ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บ